ฟ้ารั่วครับฟ้ารั่ว รั่ว
แม่ ว่างวันหนึ่งไม่ครบ
เกี่ยวกับปาก
นี่แต่เจ๊โดนเรา
โอ้ยเต็มจนหล่นโอ่งแล้วครับผมพี่น้อง น้ำเต็มหล่นโอ่งแล้ว เพราะว่าป้าขึ้นได้ครับนี่ ฮะ
แม่
นี่ดินี่ขึ้นแล้วนะนี่ บอมีวีแววว่าสีเศร้าง่ายหรอกครับผม ฝนตกมาอย่างสิแล้วครับผมเดี๋ยวใส่ตรงใส่เบ็ดหาอยู่หากินครับผม ตาม วิธีขั้นลอง หาอยู่หากิน ไปสิเป็นใส่เบ็ดใส่ไส้ใส่หลอบใส่อย่างนั้นไปอย่างเนาะให้แต่เฮามีความสุขได้ปูได้ปลากินลดต้นทุนในการ ใส่ใจ เพราะว่าจะเป็นค่ากับข้าวค่า โอ้จิปาถะเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องใส่เบ็ดเรียบร้อยแล้วก็นั่งเทิงเถียงเหลืออยู่3หลังครับผมใส่ไว้แล้ว ฝนมาครับ สิกเลขแล้วครับผม มีแต่ล่อลุ่นปลาตัวครับผมว่าเขาจะได้ปลาป่ะ หาอยู่หากินเนาะครับเนาะพี่น้องกับบ่าวน้องวัชรกรเนาะครับเนาะ วิถีสารบ้านเฮาครับผม หาพ่อได้แต่กับเขาว ความสุขกับ ทุ่งไฮ่ทุ่งนา มีแต่ความสุขครับผมพี่น้องหายใจกับปลอดโปร่ง บ่มีผู้ใดมาวุ่นวายเฮา ครับพี่น้องทุกผู้นะครับผมบรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับเนาะฝนตกปล่อยๆครับผมตกยางแห้งครับผมสภาพบรรยากาศครับ พาลูกชายมาใส่เบ็ดครับผมน้ำก็ เดี๋ยวครับหันมานี่หน่อยเอ้ยเรา หนาววะ บอยสารครับแม่ไปไหน พ่อกลับไปบ้านแล้ววะ โอ้ฝนเกินห้ามทิ้งคำครับผมตกแห้งน้ำพี่น้อง เดี๋ยวมานี่เบา ฝนกันลดโอกโจกโจกเลยครับผม ฟ้าฝนดีครับผมนี่แหละครับความสุขของชาวนาครับพี่น้อง ว่าจำเป็นต้องสูบน้ำใส่ ประหยัดลดต้นทุนไปครับผม ใช้ชีวิตให้มีความสุขครับผมหาอยู่หากินบนถิ่นฐานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศตอนนี้ก็ ลุงไอ้บริสารบ้านนา Channel ครับผม เดี๋ยวไปจับช่วยลุงหน่อยบ่าวอม เอาละครับผมลุงเงินใส่ร้านแล้วครับเนาะพอดีฝนตกครับผมตกแห้งครับผมพี่น้อง หาชมหลายอย่างนะครับผมภาพบรรยากาศฝนตกแบบสิทุ่งไฮ่ทุ่งนาเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ผมคิดว่าบ้านเฮาบ้านเมืองเฮาก็น่าสิเป็น แบบเริ่มสิเป็นคือสมัยก่อนล่ะครับผมสมัยโบราณแล้วเพราะว่าเศรษฐกิจบ้านเฮามันก็ เริ่มแบบ เงิน5 บาท10 บาทก็มีค่ามากมายมหาศาลแล้วครับผมคือสมัยก่อนไปโรงเรียนนี่ใส่เหรียญบาทใหญ่เหรียญบาทใหญ่นี่ก็อยู่ได้หมดมือครับผม น้ำก็เต็มออกเต็มโอ่งนะครับเนาะ ต้นไม้ใบละใบยาก็เริ่มเขียวงามแล้วครับผม ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไปพี่น้องผมเอ้ย มืดมาแห้งอยู่ดอกครับผม พอได้อยู่ดอกครับผม เอาออกไปบ่ได้ครับผมเป็นหยังครับผมตัว นั่นก็เป็นสวนเกษตรเปล่าหนองเนาะ ถือว่าถือเลขครับผม ไปนะครับพี่น้องอยู่ทางบ้านฝนตกกันในบ่ครับผม ฝนตกแห้งคือทาง สุรินทร์กาบเชิงบ่าวน้องบ่ครับผม
โตคุณพ่อ
เป็ด11ตัวบ่มันตายหมดตัวหมากัดหมด ไป
มี10โตเดี๋ยวเขานับใหม่ก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10โต
กลับเลยปะ
รับเลย
ฝนตกหามโควิด
แกงพูดเลย
เดี๋ยวก็แจ้งมาแล้วปะรอกันคันนึง โทรศัพท์มาเล่น โอ้เสียงเขียดห้องเหรอโอ้ยครับพี่น้องอยู่ดีเมียงกันเด้อครับเด้อ ได้ยังกินนะครับเนาะจับแกงจับเขียดบ่เอาไปแกงกินดิ